สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วจากช่วงรอสิคำคำพี่น้องอามื้อนี้ก็เป็นมื้อเก็บงานอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง จากทีมงานเก่าทีมงานเดิม บ่าวเอ็มบ้านนา โอ้ตัดเบ็ดเงียตาพี่น้องแต่เบ็ดเงียตามื้อนี้ คิดว่าจะแล้วสองสามมือว่าแม่นดอกพี่น้องอีก หลายมืออยู่ <laughs> ยังหลายอยู่บ่ได้เขาว่ามันยังหน่อยๆบ่แม่นพี่น้อง อ่า นี่ก็คือพี่ใหญ่ของบ่าวเอ็มบ้านนา เกี่ยวเขาดีเกี่ยวเขางาม สำหรับ รถเกี่ยวข้าว ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้แล้วอีกบ่โดนอีกบ่โดน อีกบ่เกินอีกสองมือสามมือ เกี่ยวข้าวนี่ก็จะเสร็จ เรียบร้อย ข้าวเพิ่นก็งามงาม สำหรับราคาข้าวมื้อนี้ก็ซื้อให้ดีคือเก่าล่ะพี่น้อง สิบสามบาทกว่า คือเก่า ลงรับซื้อข้าวยิ่งเจริญ พี่น้องซื้อให้สิบสามบาท กว่าข้าวดีข้าวงาม ยิ่งเจริญเมืองสวงพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ด ลงรับซื้อข้าว เจ้าเก่าเจ้าเดิม มื้อนี้ก็มีหน่วยงานยูทูบเบอร์มาหลายหน่วยคือกันล่ะพี่น้อง เขางามหลายก็อยากยูทูบเบอร์ก็อยากมาถ่าย <laughs> มีแต่มือยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ บ่าวเอ็มบ้านนา <laughs> แอดมินแอดมินแอดมินบ่าวเอ็มบ้านนา ตอนนี้ก็ตะเว้นก็ค่อยๆแล้วพี่น้องก็อยากย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อลมก็ลม ราคาเขาก็ขยับขึ้นไปแล้วพี่น้องผู้ใดอดได้ก็ อาจจะได้ขายอยู่สิบห้าบาท แต่ว่าผู้ใดมีข้าวแห้งก็เพิ่นซื้อให้อยู่สิบห้าบาทพี่น้อง กันเกี่ยวแล้วนี่ เอาไปตากไว้ซะก่อนจักสองมื้อสามมื้อไปขายเป็นข้าวแห้งได้สิบห้าบาทพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันฮ้อนเงินก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ อดไว้จักข้าวอีกบ่โดน ฮอดสิบห้าบาทแท้ ปีนี้ก็ข้าวงามพอสมควรอยู่พี่น้องผู้ใดก็หมานเข้าไปตามๆกัน ปีนี้ฝนก็ดี น้ำก็ดี ข้าวก็เลยงาม สำหรับราคาข้าวนี่แต่ละโรงแต่ละโรงรับซื้อข้าวก็สิอยู่ราวๆเดียวกันนี่ล่ะพี่น้อง บ่เกินกันดอก เกินกันก็จะเกินเป็นพวกข้าวแห้งข้าว ข้าวโครงการไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ข้าวพันธุ์ รับซื้อเป็นข้าวพันธุ์ คันข้าวพันธุ์ข้าวเป็นโครงการเพิ่นก็จะซื้อให้ราคาสูงอยู่พี่น้อง แต่สำหรับข้าวมะลิหอมข้าวหอมมะลิเฮานี่ก็ เดี๋ยวนี้ โรงรับซื้อข้าวคันเป็นข้าวแห้งเพิ่นก็ซื้อให้อยู่สิบห้าบาท ยี่สิบตังค์นี่ล่ะพี่น้องข้าวดีข้าวงาม แต่สำหรับข้าวเปียก เพิ่นจะซื้อให้อยู่สิบสามบาท พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มันก็จะแห้งไปหมดแล้วล่ะพี่น้องสำหรับข้าว เพราะมันก็ขอบไปหมดแล้ว สำหรับราคาข้าวอยู่สหกรณ์เมืองร้อยเอ็ดเพิ่นก็รับซื้ออยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อให้เกรดสูงอยู่ สำหรับราคาข้าว อยู่สหกรณ์แต่ว่าก็ บ่รู้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิซื้อ จักบาทแต่ว่าเพิ่นก็ตั้งราคาไว้สิบห้าบาทล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ โอ้สำหรับแต่ละมื้อที่ผ่านมาพี่น้อง เห็นเพิ่นประกาศก็บอกว่าเพิ่นจะรับซื้อตั้งแต่ข้าวเปียกอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าข้าวแห้งเพิ่นบ่ทันได้ซื้อ สำหรับข้าวเหนียวข้าวเหนียวแห้ง เพิ่นก็ซื้อให้อยู่สิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ข้าวเหนียว แต่สำหรับข้าวเหนียวสดเพิ่นก็ซื้อให้อยู่สิบเอ็ดบาทเลยล่ะพี่น้อง สำหรับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีข้าวเหนียวก็เอาไปขายได้ ก็รู้สึกว่าราคาข้าวเหนียวก็ ดีกว่าปีกายหลายอยู่พี่น้อง ปีกายนี่แปดบาทเก้าบาทราคาข้าวเหนียว แต่ปีนี้นี่เพิ่นซื้อให้อยู่สิบเอ็ดบาทกว่าสำหรับข้าวเหนียวแห้ง ข้าวเหนียวสดก็ซื้อให้อยู่สิบเอ็ดบาทพี่น้อง แต่ว่าสำหรับข้าวเจ้าสดเพิ่นซื้อให้อยู่สิบสามบาท มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ อ่ะผู้ใดมีข้าวก็เอาไปขายเด้อ แต่ว่าก็ คันผู้ใดมีก็อย่าอย่าฟ้าวซะว่ะเออ เพราะว่าข้าวมันก็จะหมดแล้วราคาข้าวก็จะเริ่มขยับขยับขึ้นไปแล้วล่ะพี่น้องสำหรับมื้อวานนี่ก็เพิ่นก็ซื้อให้อยู่สิบสามบาทเต็ม แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ขยับขึ้นให้อีกไปแล้วยี่สิบตังค์แล้วพี่น้อง สิบสามบาทยี่สิบตังค์ สำหรับข้าวสด แต่ว่าคันข้าวแห้งเพิ่นซื้อให้อยู่สิบห้าบาท ผู้ใด อยากขายข้าวแห้งก็ไปขายตากไว้สักวันพี่น้องจะได้ราคาสูง ชมกันยาวๆเลยพี่น้องเกษตรสุดใจตัดต่อว่าเป็นชมกันยาวๆไปพี่น้อง อาปีนี้ก็จะใกล้จะหมดฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องอีกบ่โดนอีกสองสามมื้อ จะปิดจ็อบรายการเกี่ยวข้าวพี่น้อง เอ็มเศร้า เอาจังไหนก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชม มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจเกษตรสุดใจ ช่องน้อยๆบ่ทันได้เติบโตอีหยังดอกพี่น้อง จังใดก็ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องนี่แหละ โอ้ยลมลมลมพี่น้องลมขอโทษขออภัยหลายเด้อ เกษตรสุดใจกับว่าท่านใดมีไม้กันล่มกันหยังพี่น้องล่มมาแต่ละเทียนี่ดังวืดวืดวัดวัดวืดวืดวัดวัด เอาจังใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เอาจังใดก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ